สวัสดีครับ ช่อง CHAINZ888 นะครับ Defi เอาม่วน วันนี้มากับกิจกรรมช่วงลอยกระทงนะครับ เพิ่งจะมาปิดรับกิจกรรมวันเสาร์นี้นี่เอง นี่ก็เป็นในหน้า Facebook Fanpage นะครับ ก็กดฟอร์มเข้าไปก็จะมาเจอกับหน้านี้นะครับ ปลูกกล้วยวันลอยกระทงครับผม ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ก่อนลอยกระทงจนถึงวันเสาร์ที่ 12 นี้นะครับ ตอนเที่ยงก็ปิดรับไปแล้ว สามารถใช้กล้วย 1-8 ชิ้นหรือมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ในการลงทะเบียน ก็สามารถรับรางวัลตามนี้ได้เลยนะครับ ถ้าโอนมามากกว่านี้ก็จะไปเข้าพูลกลางนะครับ เริ่มต้นผมเริ่มมาให้ 88 ชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาสุ่มรางวัลกัน 8 คนนะครับ ได้เปอร์เซ็นต์ตามนี้เลยรวมทั้งหมดก็ 100% ก็คือแจกทั้งหมดนะครับผม และสุดท้ายก็ผมก็เติมพูลอีกนิดหน่อยนะครับ ทั้งหมดเป็น 288 ลูกนะครับ ที่ 8 เดี๋ยวเรารับกดลุ้นวงล้อแจกไป 6 ลูกนะครับ ที่ 2 9 ลูก ที่ 3 ไม่สิ 8 7 6 นะครับ ที่ 6 11 ลูก ที่ 57 ลูก 23 32 63 127 ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลย นี่ก็คือและนี่ก็เป็นรายชื่อผู้ที่เข้ารอบนะครับ มี 2 คนที่ทำผิดกติกานะครับ ก็เลยตัดชื่อออกไป 2 คนนะครับ ก็เสียใจด้วยนะครับ เอาละตามธรรมเนียมเดิมที่เคยทำมานะ เดี๋ยวสลับชื่อ 8 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 เอาละครับ เรามาจับที่ 8 นะครับ กล้วย 6 ลูก ไปดูกัน โอ้โห มาแล้วครับคนแรก ตุ้มติ๋มนะครับ คนนี้เอาครับ ที่ 7 9 ลูกครับผม คุณฟัดหรือยอดนะครับ ดีใจด้วยนะครับ รางวัลที่ 7 ไปแล้ว ต่อไปรางวัลที่ 6 ครับผม กล้วย 11 ลูกนะครับ คุณยัดนะครับ ต่อไปอันดับที่ 5 ครับผม โอ้สีลุงจะหมดแล้ว จะหมดแล้ว คุณส้มนะครับ คนนี้ เหลือแค่ 4 ท่านแล้วนะครับ รางวัลนี้ 23 ลูกนะครับ กล้วย23 ลูก ดีใจกับคุณแมมด้วยนะครับ ขออภัยถ้าเรียกผิดนะครับ เหลือ 3 คนสุดท้ายแล้วครับ อันดับ 3 กล้วย 32 ลูก คุณอโลฮานะครับผม เดี๋ยวของรางวัลทั้งหมดที่ ใช้กล้วยแลกได้เลยกับตัวรางวัลกล้วยในภูนี่เดี๋ยวจะส่งตามไปเร็วๆนี้นะครับ และที่2กล้วย63ลูก ระหว่างคุณปูนกับคุณหยวนนะครับ คุณปูนได้ที่2ไปนะครับ และจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ อันดับ1คนสุดท้ายกล้วย127ลูกนะครับคุณหยวน ดีใจด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับมาแจกรางวัลกิจกรรม ปลูกกล้วยวันลอยกระทงนะครับ <laughs> โอเคครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ